ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นริน วันที่ 9 มกราคม 2569 แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 8 เจาะ 87 89 86 12 13 และ 14 ชุด 3 ตัวฮานอยมัดรวมวันนี้ 891 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ